สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับ ก็พบกับผมวานะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาทำภารกิจนะครับที่ไม่ได้ทำมาเนิ่นนานนะฮะให้สำเร็จสักทีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยความขี้เกียจของผมหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ เราจะมาทำภารกิจ เล่านิยายนะครับ เรื่อง อะไรนะจอมราชันแห่งสมรภูมิ EP ที่ 264 กันนะครับ โดย EP นี้นะครับมีชื่อว่าสงครามเทพปีศาจ ในเวลานี้มีกองกำลังกว่า 300,000 นาย ภายใต้การบัญชาการของมูยอง และพอ King of the Dead ได้เข้ามาร่วมด้วยเขาก็ได้กำลังเสริมที่แข็งแกร่ง ส่วนจำนวนทหารทั้งหมดของ King of the Dead ก็ปาไปเกือบ 5 ล้านนาย ยังไงก็ตามนะครับ พวกเขารับคำสั่งของ King of the Dead เท่านั้น พูดถึงความรวดเร็วนั้น มันมีความสำคัญอย่างยิ่งไม่ว่าจะอยู่ในสงครามไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องทำสงครามกับเทพปีศาจเช่นนี้ ดังนั้นจึงมีความแตกต่างเล็กน้อยในการใช้กองทัพนี้ เนื่องจากต้องใช้ผู้บัญชาการถึง2คน แทนที่จะสามารถระดมพลได้ทันทีด้วยคำสั่งเดียวโดยตรง ราชาแห่งความตายประหลาดใจที่เห็นเต็นท์ขนาดใหญ่ถูกกางขึ้น โดยมีมูยองที่ใช้เวทมนต์ของเขาปิดกั้นรอบๆ เพื่อป้องกันใครก็ตามที่อาจจะแอบฟังอยู่ แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่มูยองกำลังจะพูดหรือทำนั้นอันตรายเพียงใด ผมอยากให้คุณสกัดเทพปีศาจบางส่วนเอาไว้ ในระหว่างนั้นผมจะพยายามประนีประนอมกับหนึ่งในพวกมัน เจ้าพูดเหมือนจะทำได้อย่างง่ายๆ ราชาแห่งความตายเย้ยหยัน ประนีประนอมกับหนึ่งในเทพปีศาจที่บุกเข้ามาโจมตีอย่างนั้นเหรอ แม้ว่ามันจะเป็นงานที่ยาก แต่มันจะเป็นประโยชน์อย่างไม่น่าเชื่อหากทำสำเร็จ King of the Dead แข็งแกร่งพอที่จะต่อสู้กับเทพปีศาจ1ต่อ1 แต่เห็นได้ชัดว่าต้องมีเทพปีศาจอย่างน้อย7ตนที่จะโจมตี และหากเป็นแบบนั้นทั้งมูยองและ King of the Dead จะตกอยู่ในอันตราย มันใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้สักหน่อยนี่ มูยองยักไหล่ ถึงเขาจะเสียเปรียบแต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีทาง เจ้ามีแผนอย่างนั้นเหรอ ผมจะบอกให้คุณรู้เกี่ยวกับสายลับที่คอยปล่อยข้อมูลให้กับกลุ่มพันธมิตร มูยองจับตามองไม่ว่าจะเป็นทั้งในและนอกค่ายของฝ่ายต่อต้าน กล่าวอีกในหนึ่งมูยองกำลังสืบสวนทุกคน ไม่ใช่แค่เฝ้าดูเขา และเป้าหมายเดียวของมูยองก็คือ เพื่อตามหาสายลับ คนที่ทำตัวเป็นนกสองหัว โดยให้ข้อมูลแก่ฝ่ายพันธมิตรและฝ่ายปฏิปักษ์เพื่อเอาตัวรอด เจ้าจะรั้งตัวมันไว้อย่างนั้นหรือ ถ้ามันรู้ว่าเรารู้แล้ว มันจะย้ายไปอยู่ฝั่งฝ่ายพันธมิตรทันที สิ่งที่สำคัญคือการเปิดเผยตัวตนของสายลับนั้นอย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้ต้องการให้พวกมันรู้ตัว เพื่อแผนการอันแยบยลนั้นจึงต้องแกล้งโง่เอาไว้ก่อน แล้วสายลับผู้นั้นคือใครกันล่ะ เทพปีศาจทั้งสี่ ยกเว้นเกรโมลี่ เจ้าว่าอะไรนะ King of the Dead ถอนหายใจ ถูกต้องยกเว้นเกรโมลี่ ทุกคนล้วนเป็นคนทรยศ แม้ว่ามูยองจะมีความสงสัยตั้งแต่แรกแล้ว เขาเองก็ไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นทั้งสี่คน อย่างไรก็ตามหลังจากที่เฝ้าดูพวกเขาทั้งสี่แล้วก็พบได้ว่าทั้งสี่ได้ติดต่อกับตัวแทนของฝ่ายพันธมิตร ไม่มีใครปฏิเสธผลกระทบที่รุนแรงของฝ่ายต่อต้านได้ เพราะว่านั่นหมายความว่าเกรโมลี่กำลังต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายนั่นเอง แม้แต่ราชาแห่งความตายก็เข้าใจความเป็นจริงของสถานการณ์ หากไม่มีการปรากฏตัวของมูยองแล้วก็โซโลมอนด้วย เกรโมลี่ก็จะเป็นเพียงเหยื่อของเฮอร์เลสและเลลาเจ และหลังจากนั้นสมาชิกฝ่ายต่อต้านที่เหลืออยู่ก็จะย้ายไปยังฝ่ายพันธมิตรทันที การที่พวกเขายังอยู่ที่นี่ นั่นพิสูจน์ได้แล้วว่าพวกมันยังคงชั่งน้ำหนักทางเลือกและคำนวณผลประโยชน์ถึงผลได้และผลเสียที่เป็นไปตามสถานการณ์ปัจจุบันอยู่ ด้วยเหตุนี้พวกมันจึงไม่ทุ่มกำลังเข้ามาจัดการ และพวกมันก็ไม่ได้แสดงการต่อต้านมากนักเมื่ออยู่ต่อหน้ามูยอง แล้วเราจะสร้างสายลับไว้ใช้งานเหมือนพวกมันไหม ถ้าจะเอาผมก็อยากได้เทพปีศาจที่มีอิทธิพลหน่อยนะ แล้วเจ้าจะปล่อยข่าวลือที่ทำให้เกิดความระส่ำระสายได้อย่างไร เราจะใช้ชื่อของโซโลมอน ชื่อของโซโลมอนเป็นตัวเปิดทางแน่นอนว่าเขาจะไม่ปรากฏตัวจริงๆ แต่เพียงแค่ทำให้ข้อมูลนั้นรั่วไหลออกไป การเคลื่อนไหวของศัตรูจะต้องถูกทำให้ชะงักอย่างรุนแรง คงจะมีเทพปีศาจไม่กี่ตนที่ร่วมเป็นทัพหน้าในการโจมตี มันเป็นกลยุทธ์ที่สมบูรณ์แบบสำหรับสถานการณ์นี้ ข้าไม่กลัวเหล่าเทพปีศาจหรอกนะ แต่การกระทำของเจ้าไม่ต่างอะไรกับการเสี่ยงโชคเลย King of the Dead รู้ว่ามันเสี่ยงอย่างไร แต่เขาต้องการเรียนรู้สิ่งที่ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับศิลปะแห่งความตายผ่านมูยอง มูยองกำลังยืนอยู่บนทางลาดชันที่ไม่มั่นคง หากก้าวพลาดเพียงเล็กน้อยเขาจะตกจากหน้าผานั้นอย่างไรก็ตาม มูยองดูเป็นคนที่เชื่อถือได้ และถึงยังไงเขาก็ต้องเชื่อมูยองอยู่ดี ว่าแต่ทำไมเจ้าถึงยังซ่อนพลังอยู่ ฮะ อะไรนะ ผมซ่อนพลังอย่างนั้นเหรอ มูยองถามราวกับไม่เข้าใจในสิ่งที่ King of the Dead กำลังพูด เพราะข้าเรียนรู้พลังแบบเดียวกันกับเจ้า ถึงรู้ความลับ เจ้าไม่ได้มีแค่4ปีกใช่ไหม มันเป็นคำถามที่ชัดเจน มูยองมีปีก3คู่ตั้งแต่แรก แม้ว่าเขาจะมีถึง6ปีก แต่เทพปีศาจก็รู้ว่าเขามีแค่4ปีกเท่านั้น นั่นเพราะมูยองไม่ไว้ใจใครตั้งแต่เริ่มต้น ตอนที่พบกับเกรโมลี่ และเมื่อเขาไปช่วยเธอ เขายังซ่อนพลัง 2% สุดท้ายเอาไว้ด้วยซ้ำ แม้ในช่วงเวลาที่อันตรายมาก อย่างต่อสู้กับเลลาเจ เขาก็ยังไม่ยอมเปิดเผยมัน ทำไมน่ะเหรอ นั่นเป็นเพราะทางเดียวที่เขาจะอยู่รอดได้นั่นไง เป็นเพราะนั่นคือวิธีเดียวที่เขาจะเปลี่ยนอนาคตได้ เขาจะต้องไม่แสดงไพ่ทั้งหมดในมือให้ใครรู้ มูยองเพียงยิ้มเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ตอบอะไร ในขณะที่ราชาแห่งความตายจิปากเบาๆ เจ้าเป็นคนแรกเลยนะ ที่ข้าคิดว่าเจ้าเล่ห์กว่าตัวข้าเอง หลังจากได้รับคำสั่งให้กำจัดเกรโมลี่ เทพปีศาจ11 ตนก็ระดมพลอย่างรวดเร็ว ผู้นำทัพของพวกมันในครั้งนี้ก็คือเทพปีศาจอันดับที่ 7 อามอน เทพปีศาจที่ถูกขนานนามว่าเป็นผู้สร้างเวทมนต์ทั้งหลาย และเป็นเจ้านายคนเก่าของเอนโทร มันเกิดมาพร้อมกับดวงตาแสนลึกลับที่สามารถวิเคราะห์สิ่งต่างๆได้อย่างละเอียด นอกจากนั้นยังเป็นทรราชที่โหดร้ายที่แม้แต่เทพปีศาจอื่นๆก็ไม่สบายใจที่อยู่ข้างมัน โดยเฉพาะในวันที่มันอารมณ์เลวร้ายสุดๆ เจ้าสารเลวที่ควบคุมจิตวิญญาณของเอนโทรมันเป็นใครกัน ตามข้อมูลจากสายลับระบุว่าเอนโทรอยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าหมูยอง มันต้องเป็นเรื่องจริงแน่ๆ เพราะคงไม่มีใครจำเอนโทรที่เป็นราชาปีศาจแห่งเหล็กคนนั้นผิดแน่ ฉันรู้สึกว่าการเชื่อมโยงจากเอนโทรมันหายไป มันทำลายเวทกิอัตที่ข้าร่ายไว้ เอนโทรเป็นหนึ่งในราชาปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุด ทำให้อามอนต้องไล่เวทมนต์ที่แข็งแกร่งลงไปด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามมูยองได้ทำลายเวทมนต์นั้นและเข้าควบคุมจิตใจของเอนโทร มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเขาอยากรู้ แม้ว่าอามอนจะร่ำเรียนเวทมนต์มาแล้วทุกรูปแบบ แต่การควบคุมจิตใจเป็นแขนงที่แตกต่างกัน แม้ว่าจะเป็นอามอนก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมจิตใจของราชาปีศาจตนอื่นๆที่อยู่ภายใต้คำสั่งของเขาได้ ดังนั้นเขาจึงเข้าร่วมในการสำรวจครั้งนี้เพียงเพื่อจุดประสงค์ที่จะเห็นได้ชัดว่า คนที่ชื่อมูยองมันเป็นอย่างไร ความตั้งใจของเขาก็คือตรวจสอบทักษะควบคุมจิตใจและขโมยมันมานั่นเอง วิงขณะนั้นเองรอยสักเล็กๆบนมือซ้ายของเขาก็เปลี่ยนไปเป็นสีน้ำเงินเขียว ข้อมูลจากมุรุมุรุมาแล้ว สายลับของอามอนก็คือมุรุมุรุ เขาเป็นสายลับสองหน้าที่อามอนส่งไปแทรกซึมเอาไว้ และเรื่องราวทั้งหมดของมูยองก็ได้ยินมาจากเขาเช่นกัน เวทมนต์ในการส่งข้อมูลก็เป็นของอามอน เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มุรุมุรุ รับรู้จะถูกส่งมายังจิตใจของอามอนโดยธรรมชาติ เกรโมรี กับโซโลมอนจะนัดพบกันอย่างนั้นเหรอ ร่างของอามอนสั่นสะท้าน หากโซโลมอนปรากฏตัว เดียโบก็คงอยู่กับเขา แน่นอนว่าอามอนไม่ได้กลัวเดียโบ นอกจากนี้บาอันยังบอกว่าโซโลมอนยังไม่สามารถใช้พลังได้ แปลกเสียจริง อย่างไรก็ตามโซโลมอนจะไปพบกับแกรโมลี่ นั่นเป็นเรื่องน่าแปลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาดังกล่าว มันเป็นเรื่องแปลกที่เกโมลี่จะร้องขอความเมตตาจากโซโลมอน และโซโลมอนเองก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปอยู่ ข้างฝ่ายปฏิปักษ์เพื่อกำจัดบาอัล นอกจากนี้ โซโลมอนเป็นเพชฌฆาตที่ไร้ข้อบกพร่อง หัวใจของเขาเปรียบเสมือนเหล็กกล้าที่ปราศจากเลือดหรือน้ำตา อามอนรู้จักเขาดี ไม่สำคัญว่าจะไปเข้าฝ่ายไหน แต่มาเลือกช่วงเวลานี้มันเหมาะเจาะเกินไป แต่หากมันเป็นความจริง อามอนก็ตัดสินใจใช้โอกาสนี้ในการเอาชนะความหวาดกลัวในจิตใจที่มีต่อโซโลมอนไปซะ และหากกำจัดเดียโบได้ อิทธิพลของโซโลมอนจะลดลงอย่างมาก หรือหากมันไม่ใช่ความจริง การกำจัดเกมโมลี่ก็ถูกกำหนดเอาไว้แล้วเช่นกัน ยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ อามอน ข้าว่าเราควรพักที่นี่สักระยะก่อน ก่อนที่จะเคลื่อนไหวต่อไปดีไหม โบทิส เทพอสูรอันดับที่ 17 ออกตัวพูด ดูเหมือนว่าเขาต้องการที่จะอยู่ด้านหลังและประเมินสถานการณ์ ใช่แล้ว ดูเหมือนว่าเราเดินทางเร็วเกินไป เราต้องใช้การวิเคราะห์มากกว่านี้หากเราต้องการสังหารเกรโมลี นาบิอุด อามอนเดาะลิ้น เจ้า พวกขี้ขลาด อามอนคิดในใจ เห็นได้ชัดว่ามีสายลับแฝงตัวอยู่ในฝ่ายปฏิปักษ์แล้ว พวกมันคงได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับการปรากฏตัวของโซโลมอน มากกว่า จึงไม่ต้องการที่อยู่แถวหน้า แม้ว่าเทพปีศาจ11ตนจะถูกส่งไปพร้อมกับอามอน แต่สุดท้ายแล้วมีเพียงเทพปีศาจ5ตนเท่านั้นที่เป็นทัพหน้าในการจับกุมเกมโมลี่ ส่วนอีก7ตนที่เหลือต้องการอยู่ ฝ่ายแนวหลังผ่านทางข้ออ้างต่างๆ พวกมันจะกลัวโซโลมอนไปอีกนานแค่ไหน บางทีพวกเขาอาจจะหลอนโซโลมอนผู้ที่โยนพวกเขาออกไปจากโลกและทำลายบ้านเกิดของพวกเขามากเกินไป อามอนพูดต่อในขณะที่เขายืนอยู่ด้านหน้าของกองทัพ เรา จะกำจัดเกรโมรีตามแผนที่วางเอาไว้โดยจะไม่มีความเมตตาใดๆทั้งสิ้น โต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  King of the Dead กระทืบพื้น ด้วยไม้เท้าบนยอดเขาสูง เสียงแปลกๆดังก้องทุกครั้งที่ไม้เท้ากระทบกับพื้น 5. เขารู้สึกได้ถึงเทพปีศาจ5ตนที่กำลังเข้าใกล้เข้ามา นอกจากนี้เขายังรู้สึกถึงเทพปีศาจ ตนอื่นๆที่อยู่แนวหลังและปีศาจนับล้านที่กำลังเข้ามาพร้อมกับพวกมัน King of the Dead รวมถึงกองทหารของเขาจะไม่สามารถต่อสู้กับ5เทพปีศาจได้ในเวลาเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตาม การซื้อเวลาและขัดขวางศัตรูนั้นย่อมเป็นไปได้ โต เมื่อเขากระแทกพื้นด้วยไม้เท้าอีกครั้งทิวทัศน์โดยรอบก็เปลี่ยนไป พายุหิมะโหมกระหน่ำเข้าปกคลุมทั่วพื้นที่ การกางเขตพลัง King of the Dead เป็นราชาแห่งแดนเหนือ เขาปกครองในฐานะกษัตริย์มายาวนาน ไม่มีใครสามารถต้านทานพลังหิมะแห่งแดนเหนือของเขาได้ไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันหรือในอนาคต เข้ามา ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นถึงพลังแห่งความตายของราชาที่แท้จริง เขาเคลื่อนที่ไปพร้อมกับพายุอันทรงพลัง King of the Dead กำลังต่อสู้ด้วยการวางโล่ป้องกันไม่ให้ปีศาจออกไปนอกพื้นที่ได้ น่าประทับใจจริงๆ เกรโมลี่แสดงความชื่นชมอย่างเงียบๆ ตัวตนเหนือธรรมชาติแน่นอนว่ามันเป็นพลังที่เหมาะสมกับชื่อเรียกนั้น ตอนนี้เขาต่อสู้กับเทพปีศาจทั้ง5ด้วยตัวเอง เขาไม่สามารถเอาชนะได้ มูยองพูดตัดบทอย่างผู้มองโลกในแง่ร้าย King of the Dead แข็งแกร่งก็จริง แต่ก็มีศัตรูมากเกินไป ดีที่สุดก็คงทำได้เพียงแค่ถ่วงเวลา เราจะเน้นโจมตีผู้ที่หลบหนีจากเขตแดนนั้น อย่าละสายตา อย่าลดการป้องกัน มีกองกำลังประมาณ 3 ล้านนาย รอบๆเกโมลี่ ซึ่งส่วนใหญ่นั้นอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของเกโมลี่เอง เทพปีศาจฝ่ายปฏิปักษ์ถอยห่างออกไป โดยรับปากว่าจะทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุนระยะไกลให้จากด้านหลัง ถ้า ไม่รู้สึกว่าจะชนะพวกเขาก็คงไม่โผล่หน้าออกมา ในทางกลับกันถ้าพวกเขารู้สึกถึงความพ่ายแพ้พวกเขาจะชิ่งหนีหายไปอย่างรวดเร็วอย่างวิญญาณไร้ตัวตน ตอนนี้มีเพียงมูยองเท่านั้นที่เข้าร่วม แม้แต่เกโมลี่ก็ต้องรู้สึกได้ว่าคนอื่นๆนอกเหนือจากเธอคือสายลับ หรือจริงๆ เธออาจจะรู้มานานแล้ว บางทีนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่สายตาของเกรโมลี่ดูอ่อนโยนลงเมื่อเธอมองไปยังมูยอง เจ้าเคยยอมรับความพ่ายแพ้ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้บ้างไหม เธอถามมูยอง หากลองคิดดูความพ่ายแพ้ของเกรโมลี่เป็นสิ่งที่แน่นอนเสมอ เธอเคยสูญเสียอดีตเพราะฝ่ายพันธมิตรได้ทำลายล้างมนุษยชาติ อย่างไรก็ตามมูยองนั้นส่ายหัว ไม่ เจ้าช่างแข็งแกร่ง คุณเองก็เช่นกัน มูยองตอบสั้นๆ ถ้ามูยองแข็งแกร่งแล้วเกรโมลี่ก็คงแข็งแกร่งเช่นกัน เธอไม่ได้ยอมแพ้จนถึงที่สุด และมูยองก็รู้เรื่องนี้ดี เกโมรี่ยิ้มเล็กๆ ขอบคุณ ยังเร็วเกินไปที่จะขอบคุณผมนะ จึก แกลกแกล จู่ๆหลังจากนั้นมีคนฉีกโล่อย่างแรงจากด้านใน โล่ที่มีพลังและขนาดดังกล่าวถูกทำลายลงตามความประสงค์ของคนผู้นั้น มีเทพปีศาจไม่กี่ตนเท่านั้นที่สามารถใช้พลังดังกล่าวได้ และเกรโมลี่ก็อ้าปากค้าง ในขณะที่เธอจ้องมองไปยังคนแรกที่ฉีกโล่ออกมา อามอน จบไปแล้วนะครับ ตอนที่ 264 นะครับผม ก็ เราติดๆขัดๆบ้าง ไม่เข้าใจในเรื่องบ้างนะครับ เพราะว่าห่างหายกันไปนานนะฮะ เดี๋ยวจะทำให้จบนะครับ เพราะว่ามันเหลืออีกไม่กี่ตอนแล้วแหละ ผมแม่งดองนานเกินไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไป